สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Digital SAT นะคะสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบ Digital SAT นะคะ in the coming March นะคะในเดือนมีนา 2023 หลายคนอาจกำลังสงสัยนะคะว่า แล้วฉันจะเตรียมตัวยังไง ท่องศัพท์อะไร เอาข้อสอบเก่าจากไหน สิ่งแรกเลยนะคะ ที่ครูฮ้วงอยากจะบอกไปเลย ไม่ต้องรอข้อสอบเก่า เพราะข้อสอบเก่าไม่มีค่ะ แต่ว่ามีคนที่มีประสบการณ์นะคะ ครูฮ้วงเนี่ยนะคะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของ SAT มาตลอดเลยตั้งแต่ปี 2014 นะคะจาก OSAT เป็น New SAT ตอนนี้ก็เป็น Digital SAT แล้ว ยังไงก็ตามนะคะ Framework ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็คือนักเรียนจะต้องใช้ Cognitive Skill ทักษะในความเข้าใจในเรื่องการอ่านนะคะ หากนักเรียนมีความเข้าใจในการอ่าน นักเรียนจะสามารถตอบได้ทุกข้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น writing หรือ reading นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบอันแรกนะคะ ซึ่งครูจะมีอธิบายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ For the international student, you can understand what I explain at the end of the clip นะคะสำหรับนักเรียนเนี่ยนะคะที่เป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยนะคะที่ prefer ที่อยากจะได้รับคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ เรามีบริการให้นักเรียนด้วยนะคะ เราลองมาดูในข้อนี้ค่ะ ในข้อนี้เขาบอกว่า in the early 18 นะคะ in the early 18 ก็คือในต้นปี 1800 ก็คือ 1800 ถึง 1809อะนะคะ The Cherokee scholar Sequoyah จะมีนักวิชาการคนหนึ่งของชนเผ่า Cherokee ที่ชื่อว่า Sequoyah created the first script เขาอะมีการคิด script อันแรก script อันนี้คืออะไร script ก็คือ writing system เขามีการก่อตั้ง เขามีการสร้างสรรค์ระบบภาษาเขียนขึ้นมา ระบบภาษาเขียนเขาสร้างขึ้นมาให้ indigenous language เป็นภาษาพื้นเมือง indigenous แปลว่า native ก็คือเป็นภาษาให้กับชนเผ่าเชโรกีในอเมริกานะคะที่เขาคิดขึ้นมา because it represent the sound of spoken Cherokee so accurately และเพราะว่าเนี่ยนะคะเราเห็นตัวบอกใบ้แล้วนะคะก็คือคำว่า because นั่นเองคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมจะช่วยนักเรียนอยู่เสมอเลยนะคะว่า because เนี่ยนะคะเพราะว่าค่ะ because it represents the sound of spoken Cherokee so accurately เพราะภาษาเขียนนี้เป็นภาษาที่เป็นตัวแทนของมันสามารถที่จะสื่อภาษาพูดของเชโรกีได้อย่างแม่นยำได้อย่าง accurately ก็เลยทำให้ค่ะนักเรียนดูนะคะด้วยความที่มันสามารถที่จะสื่อภาษาพูดได้อย่างชัดเจน This script was easy to learn and quickly achieve use ก็เลยทำให้ภาษาเขียนเนี่ยเป็นภาษาที่เรียนรู้ง่าย แล้วก็เป็นภาษาที่มันอะไรอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าค่ะ ตัวบอกใบ้คือสิ่งที่อยู่หลัง punctuation นั่นก็คือเครื่องหมาย colon นั่นเอง หลัง colon เนี่ยนะคะจะเป็นตัว clarify ข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อเราอยากจะรู้ข้างหน้าอ่านข้างหลัง colon ค่ะ หลัง colon บอกว่า by the 1830 90% of Cherokee people could read and write it.
ในปีประมาณ 1830 เนี่ยนะคะ คนกว่า 90%นะคะ กว่า 90%ของชนเผ่าเชอโรคีเนี่ยนะคะ เขาสามารถอ่านและเขียนได้นะคะคำถามค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่นักเรียนจะถูกถามอย่างแน่นอนก็คือว่า Which choice complete the text with the most logically and precise word or phrase นะคะถามว่าข้อใดต่อไปนี้เนี่ยที่สามารถที่จะทำให้ text สมบูรณ์ จากที่นักเรียนอ่านในเนื้อเรื่องนะคะจากใน paragraph เขาบอกว่าเพราะภาษาเขียนเนี่ยเป็นภาษาที่สื่อภาษาพูดของชนเผ่าเชอโรกีได้ดี และตัวบอกใบ้อีกอันหนึงก็คือว่ากว่า 90%นะนักเรียนดูกว่า 90%ของชนเผ่าเชอโรกีเนี่ยนะคะเขาสามารถเรียนรู้ที่จะอ่านและเขียนได้ นั่นหมายถึงมันเป็นภาษาที่เรียนรู้ง่าย และเป็นภาษาที่เข้าถึงคนจำนวนมาก 90%นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าถึงคนจำนวนมากใน choice ข้อนี้ เราจึงควรตอบข้อ A widespread นั่นเองนะคะ For this, A is the best answer because it's most logically complete the text discussion of the writing system of Cherokee by Sequoyah. You will see that in this context, widespread means reach to everyone, reaching to everyone, accepted or practiced by everyone. The text indicates that because Sequoyah script accurately represents the spoken sound of Cherokee language and was easy to learn, nearly all, you can see the 90% of the Cherokee people were able to read and write. So soon after it was created, this language can widely used by Cherokee people. This is the explanation for this question. You have to learn from the explanation. If you have any question, feel free to ask me. สำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์นะคะ แล้วก็วิธีการคิด เทคนิคอย่างแรกเลยนะคะที่ให้เลยนะคะ ในการที่นักเรียนอยากจะทำ paragraph completion ให้ถูก 100%เนี่ยนะคะ นักเรียนสังเกตตัวบอกใบ้นั่นก็คือเครื่องหมาย punctuation ค่ะ Mark the punctuation เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่านักเรียนควรจะใส่บริบทอะไร อย่างในข้อนี้นะคะ เครื่องหมายก็คือเครื่องหมาย colon colon เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าข้างหลัง colon กำลังขยายข้างหน้าอยู่ และในข้อนี้เขาบอกกว่า 90% 90% มันเป็นตัวบอกว่า โอ้โห nearly all the people เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ widespread นั่นเองค่ะ